ทีมชาติไทยของเราเนี่ยพอมีการประกาศ ranking ออกมามันอยู่อันดับที่สิบห้า
ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าต้นต้นตอของเขาเนี่ยเขาเพิ่งดูหรือว่ายังไงที่จริงแล้วเนี่ยพอเขามีการประกาศ ranking ใหม่ออกมาเนี่ย
อืม
เอ่อเรื่องของการนับคะแนนมันเหมือนจะนับวันต่อวันนะพี่พึ่ม
อาๆๆ
มันจะเหมือนจะเป็น re-rank ใหม่ทุกวันน่ะ
ครับๆ
อ่าแต่นี่อ่ะก็เป็น re-rank เดือนมิถุนายนแล้วกันมันไม่มีแข่งกับแต้มมันก็ไม่ขยับอยู่แล้ว
อืม ๆ ๆ ใช่
เอ่อช่วงที่ผ่านมาไม่มีแข่งเลยแล้วก็เอ่อ FIVB เนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการนับคะแนนใหม่อันนี้เดี๋ยวเท้าความก่อนเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยสมมติรายการ Nation League ไปแข่งปุ๊บถ้าสมมติทีมแชมป์จะได้ห้าสิบคะแนน
อืม ครับ
รองแชมป์ได้สี่สิบสมมตินะที่ผมจำตัวเลขไม่ได้
อา
อันดับสอง สาม สี่ ห้าก็จะได้เรียงลงมา
ๆ ไล่ลงมาเรื่อย ๆ
อ่าถ้าใครไม่ได้แข่งก็จะไม่ได้แต้ม
อืมๆ
อืม
ๆ ๆ
นะฮะหรือว่าไปเล่นรายการโอลิมปิกแชมป์ได้ร้อยแต้มรองแชมป์ได้แปดสิบมันก็จะได้เรียงลงมาอ่ารอบคัดเลือกก็จะมีคะแนนแตกต่างกัน
ครับ อืมๆ ๆ ครับ
นะฮะซึ่งเมื่อก่อนเขาจะนับแบบนั้น
อา
นะฮะเขาจะนับจากผลการแข่งขันในแต่ละแมตช์แต่ละรายการที่ไปเล่นนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดคะแนนใหม่เพื่อ
ครับ อืม
ความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นสำหรับแต่ละทีม
ครับ
นะฮะคือบางทีเนี่ยทีมเล็กๆที่เล่นแต่ในโซนตัวเอง
อืม
นะฮะแชมป์โซนตัวเองโอ้โหเป็นแชมป์ตลอดเลย
ครับ
นะฮะอันดับโลกมันก็สูงสิแต่พอไปเล่นในระดับโลกก็แพ้ตลอดอะไรเงี้ย
อืมจริง อืม
นะฮะซึ่งเขาก็เลยมีการปรับใหม่อะโอเคทีเนี้ยเปลี่ยนมานับแบบฟุตบอลเลย
อา
อืมนับแบบฟุตบอลไปเลยก็คือเขาจะดูผลงานของทั้งสองทีมนี้สมมุติไทยเจอกับเวียดนามในทัวร์นาเมนต์เล็กๆถ้าไทยชนะโอเคเราก็จะได้แต้มไม่เยอะมาก
ครับ อา
แต่ถ้าเกิดเวียดนามที่อันดับโลกต่างกับเราเนี่ยเขาชนะเราแต้มเขาก็จะได้เยอะ
ๆ ๆ ต แต้มก็จะเยอะอือ
แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอกันในเวทีระดับที่ใหญ่กว่า
ๆ ครับ
นะฮะอย่างสมมุติเป็นชิงแชมป์โลกเงี้ยไทยกับเวียดนามเจอในชิงแชมป์โลก
อืม ครับ
ถ้าเราชนะแต้มก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมาพอสมควร
อืม
แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นเวียดนามที่ชนะเนี่ยแต้มเขาก็จะได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมอีกอันนี้สมมุติเราไปชนะพวกที่หนึ่งที่สองเนี่ย
อือ ๆ ๆ ครับ
โอ้แต้มเราก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีก
อ่า ยกตัวอย่างเช่น เราชนะจีน
อ่า
อา
ใช่ใช่
เราก็จะมีแต้มเยอะ
อืม
อืม
นะฮะซึ่งวิธีการคิดคะแนนของเขาเนี่ยเขาจะให้คอมพิวเตอร์เป็นคนคำนวณเลยอันนี้เราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรของเขาขนาดนั้นหรอกว่าเขาจะนับยังไงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขามีการประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม ครับๆ อืม ตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อ่ะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วซึ่งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการ re-rank ใหม่จากคะแนนที่เก็บมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันสิบเก้า
อืม
คือเริ่มนับแบบนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อันหนึ่งมกราคมปีสองพันสิบเก้า
เนี่ย ครับ
ก็คือปีหกสองปีที่แล้วนับมานับมาแมตช์ไหนใครเจอใครผลงานเป็นยังไงกันบ้างก็เพิ่งจะมานับใหม่
อือๆ
re-rank ใหม่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
อืมแต่ทีนี้เนี่ยคือ FIVB เนี่ยเขาจะประกาศประมาณสัก ก่อนหน้านี้นะประกาศสักจบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเขาจะประกาศแต้มทีหนึ่ง แต่พอมันมานับแบบเนี้ย
อืม
ทัวร์นาเมนต์มันจะมันจะวิ่งบ่อยๆมันจะมีเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
นะฮะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะนับทุกวันหรือจะนับเป็นทุกสัปดาห์ หรือจะนับเป็นเป็นเดือน
อ่าอ่า
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วกีฬาส่วนใหญ่จะนับเป็นเดือน อ่า
อ่าใช่อย่างบอลนี่นับเป็นเดือนใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่
อืม
เนี่ย
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปเช็คนะ
ครับ
เมื่อวานเข้าไปเช็คมัน last update สามสิบมิถุนา
อืม
วันนี้เข้ามาเช็ค last update หนึ่งกรกฎาคม
อืม
ก็แสดงว่าจะอัพอัพทุกวัน
อ่า
อาจจะอัพทุกวันอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ว่างไง
อืมเท่าที่ว่าง
เออเขามีโปรแกรมแข่งอัพทุกวันเลย
แต่เนี่ยที่บอกมันไม่มีแมตช์แข่งขันไงแต้มมันคงไม่ขยับหรอกมันก็ประมาณนี้
ครับ อืมอืมอืม
นะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่แต้มมันยังไม่มีการ อ่าอัพแบบเนี้ยคะแนนของเราอ่ะ มีไม่ถึงร้อยนะ แต่พอมีการอัพใหม่เนี่ยของเราขึ้นไปเป็นร้อยเลยเกือบสองร้อยด้วยซ้ำไป
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
อีกนิดนึงก็แตะสองร้อยละ
อืมนะฮะคะแนนได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะฮะอันนี้ถือว่ามันก็เพิ่มความยุติธรรมเพิ่มความน่าสนใจของวิธีการคิดคะแนนให้มันซับซ้อนมากขึ้น
จริง
มันก็ดูดูสนุกอ่ะ
ดูเป็นอะไรที่แบบเออมันสมเหตุสมผล อย่างถ้าเราชนะทีมที่ดีกว่าเรา
อืม
เราก็ควรจะได้คะแนนเยอะ
ใช่ใช่
เออแต่ถ้าเราเนี่ยมาตรฐานเรา อาจจะตกไปนิดนึงแพ้ทีมที่ด้อยกว่าเราเนี่ยเราก็จะเสียคะแนนเยอะ
อืม อ่าใช่ใช่
เออแล้วทีมนั้นก็จะได้คะแนนเยอะตามทุกอย่างมันก็แปรผันกันไป
ใช่อันนี้ถือ
มันดีกว่า
อันนี้ถือว่าดีซึ่งไอ้ทุกทุกรายการที่เขาจะนับเนี่ยจะเป็นแมตช์ที่
ใช่
FIVB ให้ให้การรับรองเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ไอ้พวกแมตช์อุ่นเครื่องอะไรก็จะไม่นับอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยในเอเชียของเราเนี่ย
ใช่ใช่
เออชิงแชมป์เอเชียนับอยู่แล้ว
อืม
แต่พวกไอ้ซีเกมอย่างเงี้ยหรืออย่างอาเซียนกลางปี
อ่ะ ครับ
หรืออย่าง เอ บี ซี ครับนี่ไม่รู้เขานับหรือเปล่านะ
อืม ถ้านับก็อาจจะน้อย
ใช่นับคือให้คะแนนน้อยไม่ได้เยอะมาก
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ก็ยังดีอ่ะดีกว่าไม่นับอ่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งมันก็เป็นการบังคับทีมไปไกลๆว่าถ้าสมมติว่าคุณ เอ่อ หวังในเรื่องของอันดับโลก
อืม
คุณก็ต้องส่งชุดที่ดีที่สุดไป
ใช่ใช่
เพราะว่ามันนับคะแนนทุกแมตช์
ครับ
ทุกแมตช์มีผลมันก็จะเหมือนกับว่าบางทีบางบางรายการบางรอบเนี่ย
อืม
ทีมที่พอเข้ารอบไปแล้วอะไรเงี้ยนัดสุดท้ายของกลุ่มนัดสุดท้ายของเกมในในรอบแบ่งกลุ่มเนี้ย
อืม ครับ
ใช้เด็กเล่นดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้วสมมติว่าเป็นเป็นนัดสุดท้ายที่แบบเจอทีมเล็กไม่มีผลแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไปแพ้ขึ้นมาเนี่ยแต้มคุณก็จะหายไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
อืม อ่า อืมอืม
ก็ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้อาจจะทำให้เกมมันดูสนุกมากขึ้นเห็นนักกีฬาตัวหลักลงสนามกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้
อ่า ครับผมอ้าวเราสรุปอันดับกันเลยดีไหมพี่อ๋อม
นะฮะ ได้ครับผม
เนี่ยเอาอันดับโลกก่อนนะนะประเภททีมหญิงนะครับเรามีให้สิบอันดับแรก
ครับ จ้ะ
เนี่ยอันดับที่หนึ่งเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
อืม
จีน
จีนนะฮะ
นะฮะ คะแนนเขาเนี่ยสูงมากสามร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนน
อืม
นะครับอันดับที่สองเนี่ยจะเป็นทางสหรัฐอเมริกา
จ้ะ
นะครับมีอยู่สามร้อยแปดสิบสองคะแนนก็ห่างกันเก้าคะแนน
ห่างกันไม่เยอะนะ
ใช่ใช่
อ่า
เนี่ยแต่ลงมาเนี่ยเริ่มเยอะละอันดับสามเป็นบราบราซิลเนี่ยสามร้อยยี่สิบแปดคะแนนนี่ก็ลงมาหลักห้าสิบแต้มแล้วนะ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับอันดับสี่อิตาลีฮะมีสามร้อยคะแนนอันดับห้าตุรกีมีสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนนะครับ
อืม ครับ
อันดับหกเซอร์เบียสองร้อยแปดสิบคะแนนอันดับเจ็ดเนี่ยเป็นญี่ปุ่นนะ
อืม
นะฮะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนนะครับอันดับแปดรัสเซีย
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับเก้าโดมินิกัน สองร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับสิบเกาหลีใต้นะครับ
อืม
สองร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน
อืม
ส่วนไทยเรานะครับอยู่อันดับที่สิบห้าพี่อ๋อม
ครับผม
มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนน
อืม
อันนี้คือ ranking โลกนะ
ครับผม
นะครับ
อันดับสิบห้าของโลก
ประเภททีมหญิงที่เรากล่าวไปส่วนประเภททีมชายนี่เอาแค่ห้าอันดับแรกก็พอเนาะ
อืม อ่าได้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 
นะฮะ ก็มีอันดับหนึ่งเป็นบราซิลนะครับมีอยู่สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนซึ่งถือว่าโดดเลยนะแตะสี่ร้อยกว่าๆเนี่ยนะฮะ
ครับผม อืม <laughs> เยอะมาก
อันดับสองเป็นโปแลนด์นะครับสามร้อยแปดสิบสี่คะแนนก็คือลดมาเยอะพอสมควรอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับช่องว่างเยอะอันดับสามเป็นสหรัฐอเมริกานะฮะสามร้อยหกสิบห้าคะแนน
ครับ อ่าใช่ใช่ ครับ
อันดับสี่รัสเซียสามร้อยสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็อันดับห้าอาร์เจนตินาสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนน
อืม
ส่วนทีมชาติไทยเราเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่อันดับสามสิบเจ็ดของโลกพี่อ๋อม
ครับ
ครับมีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนน
อ่า
อ่า
ของเอเชียเนี่ย ถ้าแบบทีมที่เยอะสุดก็จะเป็นอิหร่านนะอันดับแปดอ่าอันดับเก้าเป็นญี่ปุ่น
อ่าอ่าอ่า
นะประมาณนี้อ่าแล้วมันทีนี้เขาจะแยกตามอันดับของแต่ละทวีปด้วยของแต่ละโซน
ครับ
FIVB ทีนี้เขาก็แบ่งมาให้แบ่งมาให้ด้วย
อืม ตอนแรกก็สงสัยพี่อ๋อม
อืม
เนี่ยอ้าวทำไมระดับโลกกับระดับเอเชียคะแนนถึงไม่เท่ากัน
อืม
เมื่อกี้ถามน้องสุน้องสุบอกน่าจะมีการแยกกันใช่ไหมการ ranking
เออใช่ใช่รับรับของใครของมันอ่าของใครของมันด้วย
ใช่ นะก็คือถ้าประเภททีมหญิงเนี่ย
อืม
ในระดับเอเชียไทยอยู่อันดับสี่นะฮะ
ครับผม
มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนเพราะว่ามันน้อยกว่าอันดับโลกเมื่อกี้อันดับโลกเมื่อกี้มีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคะแนนนะอ่ะไล่กันไปเลยดีกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับผม อ่าจีนเหมือนกัน
จีนอันดับหนึ่งของเอเชียแน่นอนเพราะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะมีอยู่สี่ร้อยเจ็ดคะแนน
ครับ อ่า ใน
นี่คือในเอเชียนะ
ในเอเชียมีสี่ร้อยเจ็ดแต่ในระดับโลกมีสามร้อยเก้าสิบเอ็ด
ใช่
ไม่เท่ากัน
มันก็จะไม่เท่ากันนะฮะอันดับสองก็เป็นเกาหลีใต้นะฮะมีสองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนน
<laughs> เออ อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่เท่ากันอีกเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยในระดับโลก
อืม ครับ
สูงกว่าเกาหลี
เออ
แต่พอมาเอเชียเกาหลีสูงกว่าญี่ปุ่น
เออมันก็แปลกอะ
นะเกาหลีเนี่ยจะเป็นอันดับสองของเอเชียนะครับสองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็ญี่ปุ่นอันดับสาม
<laughs> ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนน
อืม
อันดับสี่ก็เป็นพี่ไทยแล้วนี่เอง
ครับผม
นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนแล้วก็ไล่ลงมาอันดับห้าคาซัคหนึ่งร้อยหกสิบหก
อืม อืม ครับ
อันดับหกไต้หวันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอันดับเจ็ดออสเตรเลียหนึ่งร้อยสิบสี่อันดับแปดอินเดียเก้าสิบเจ็ดอันดับเก้าฮ่องกงเก้าสิบสามแล้วก็อันดับสิบอิหร่านแปดสิบเก้าคะแนนส่วนชายเอเชียนะครับเอา
ครับผม
อันดับ
ทั้งหมดเลยสิบอันดับเลย
เออหมดเลยนะโอเคอันดับหนึ่งก็เป็นอิหร่านแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่าประเภททีมชายในเอเชียนี่อิหร่านนี่ค่อนข้างเก่ง
อืม ครับ
นะฮะสองร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนอันดับสองญี่ปุ่นสองร้อยสิบห้าคะแนนนะครับอันดับสามออสเตรเลียหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด
อืม ครับ
อันดับสี่เกาหลีใต้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดอันดับห้าจีนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอันดับหกกาตาร์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปด
ครับ
อันดับเจ็ดไต้หวันหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อืม
แล้วอันดับแปดเป็นของไทยเนี่ยแหละนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนน
อืม โอ้ นะฮะ อันดับเก้าปากี
อืม
อันดับสิบศรีลังกาทีมทีมละร้อยแต้มนะฮะ
คะแนนเท่ากัน อืม
เอ่อถือว่าเซอร์ไพรส์นะผมคิดว่าผู้ชายไทยอะอันดับโลกจะสูงขนาดเนี้ย
ครับ อันดับเอเชียเหรอ
อันดับเอเชียอันดับเอเชียอยู่อันดับอันดับแปดอะนะฮะ
คิดว่าสูงกว่านี้หรือน้อยกว่านี้
คิดว่าน่าจะน้อยกว่านี้นะฮะใช่ดีเราดีกว่าคาซักนะดีกว่าอ่าอินโด
เหรอ อืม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 
พวกเนี้ยเออแต่จริงๆพวกพวกอันดับข้างล่างลงไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ่าเวียดนาม ยู เอ อี บาห์เรนในพวกเนี้ยนะ
ครับ
เอออาจจะถือว่าอันดับเราค่อนข้างสูงนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะไต่เต้าขึ้นไปได้ได้มากกว่านี้ที่เสียดายปีนี้ไม่มีโปรแกรมแข่ง
อืมอืมอืม
อืม นะเพราะจริงๆปีนี้เขาจะเป็นปีที่แบบเราจะได้เข้าใจวิธีการนับคะแนนของเขามากยิ่งขึ้น
ครับ
นะเขาจะเริ่มนับแมตช์แรกก็คือ วี เอ็น แอล แต่วี
อ่า
เอ็น แอล ก็โดนโควิดพัดสลายหายไปซะแหละนะก็เลยทำให้ยังไม่รู้ว่าเออวิธีการนับจริงๆคือถ้าถ้าเราได้เห็นนะมันอาจจะเข้าใจว่าเออมันนับกันอย่างนี้นะ
อืม
ในทัวร์นาเมนต์นี้เจอกันทีมนี้เจอกันทีมเล็กทีมใหญ่เจอกัน
ครับ
เออสกอร์ที่ออกมามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมันมันจะออกมาเป็นยังไง
อืม ครับผม
เดี๋ยวรอดูเขามีการนับอีกทีหนึ่งก็ไม่รู้ว่าแมตช์แรกที่จะได้กลับมาเล่นในระดับนานาชาติเนี่ยจะเป็นช่วงไหน
อืมใช่
นะฮะ
รอดูคำตอบแล้วกันนะครับ
อ่ะแต่นี่ก็คร่าวๆนะเรื่องของอันดับโลก
อืม
ก็ เนี่ยวันนี้ต้องนับใหม่ไหม อืมเพราะมันอัพ
เผลอๆเดี๋ยวก็ต้องนับใหม่อีกอะอัพ
เออมันอัพใหม่แล้วเนี่ย
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยมาอัพใหม่แล้วกันเนอะ
เออเออ อัพทุกอาทิตย์นึง
เอออาทิตย์หน้าค่อยมาอัพใหม่
ก็ ก็เรื่องของอันดับโลกเนี่ยมันก็มีส่วนในเรื่องของบางทีเรื่องของการจับสลาก
อันนี้มีผลจริง
อ่าใช่
นะการวางเป็นทีมวางอะไรพวกเนี้ย
อืม
เนี่ยก็ถ้าเกิดอันดับสูงๆก็ยิ่งดี
ใช่
เนี่ยยิ่งดี
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมตช์ระดับโลกแหละโอลิมปิก
ครับ
ชิงแชมป์โลกพวกนี้
อืม
แต่อย่างในเอเชียนะครับ เอเชียหรือเป็นรายการระดับทวีปเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะใช้อันดับซะมากกว่าอันดับจากปีที่แล้วเงี้ยผลงานปีที่แล้วเราเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
แต่ครั้งต่อมาเราก็จะได้สิทธิ์ที่ดีกว่า
ครับครับ
นะฮะก็จะประมาณแบบนี้แต่ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ติดอันดับก็จะไปต้องไปจับสลงจับสลากกันเอา
อืม อืมก็จะเล่นเยอะกว่าผ่านการคัดเลือกขึ้นมาอีกที
เออประมาณนี้ อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้อันดับโลกเนี่ยมันก็จะเกี่ยวแค่ประมาณแชมป์โลก
อืมอืม
โอลิมปิกอย่างเงี้ยจะได้เพราะโอลิมปิกเนี่ยเขาจะไม่จับสลากนะพี่ปื้มโอลิมปิกรอบสุดท้ายเนี่ยจะเรียงอันดับโลกเลย
ครับ อืม
เออ
อืม
ยกเว้นเจ้าภาพเจ้าภาพจะต้องอยู่ที่หนึ่งสาย A แล้วที่หนึ่งสาย
อ่า
B เนี่ยจะต้องเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกหรือว่าทีมที่ดีที่สุดของโลกที่เข้ามาเล่นเนี่ย
เออเออ
แล้วมันก็จะเรียงลงมาไล่ลงมาเลย
เราฟันปลากันมาเลย
ใช่ใช่ใช่
เอ่อเจ้าภาพที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
อ่า ใช่ประมาณนั้นอ่าอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อันดับโลกก็จะมีผลในช่วงนั้นซะมากกว่า
ไล่ไปเลย อ่าอ่าอ่า ครับ
แต่จริงๆเอาอย่างเงี้ยมันก็มันอาจจะแบบใช้ได้ไม่รู้แต่สำหรับวอลเลย์บอลผมรู้สึกว่าอันดับโลกมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
อืมอืมอืม
น้อยหน่อยนะฮะเพราะมันนานๆใช้ที
ครับ ใช่ใช่
ชิงแชมป์โลกเนี่ยใช้สี่ปีครั้งโอลิมปิกก็สี่ปีครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
อืมอืม
อ่าแต่อันดับสูงก็ดีเหมือนกัน
ใช่ก็ถือว่าเป็นเหมือนแรงผลักดันให้อยากอันดับสูงแหละนะครับแต่ถ้ามีผลไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่า อืมใช่ใช่ อ่าแต่ทีเนี้ยพอมันเปลี่ยนวิธีการนับคะแนนใหม่เดี๋ยวมันจะมันจะขึ้นลงขึ้นลงกันได้แบบ มากขึ้นกว่าเดิมแหละแต่ที่เมื่อก่อนนานๆแต้มมันจะขยับทีไง
อืมอืม ครับ
อันนี้พอมันเดี๋ยวถ้าเกิดไปชนะทีมใหญ่บ้าง
อืม
ชนะสักแมตช์สองแมตช์อย่างเงี้ย มันก็น่าจะแบบแต้มเราก็ขยับมากขึ้นเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออประมาณนี้
ครับ